สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมีแนวทางหวยลาวงวดประจำวันที่ห้ากรกฎาคมหกสี่นะครับงวดวันจันทร์นะครับผม งวดที่แล้วนะครับ ผมให้ไปศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับมันออกเลขล่างศูนย์หก เลขบนให้เจ็ดห้า ออกเจ็ดสอง อ่ะงวดนี้เอาใหม่ครับผม มาคำนวณหลักร้อยพร้อมกันเลยนะครับผม ห้าคูณ หกคูณสอง สิบสองได้สอง สี่ สี่ สิบหก ดึงสองมา ห้าคงที่ หลักหน่วยนะครับ หก สี่ สี่ สองเป็นแปด สองคงที่ เรามาบวกหลักร้อยนะครับ ได้สิบ ได้สิบห้า หลักหน่วย ยี่สิบพอดี ก็จะได้ออกมานะครับเอาตัวท้ายมา งวดนี้ได้ห้าศูนย์นะครับ ที่คำนวณได้นะครับห้าศูนย์นะครับ สรุปแนวทางหวยลาวนะครับ สูตรสองตัวตรงไปกลับบนล่างนะครับ ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า ตัวกันนะครับตัวกัน เลขที่เด่นๆนะครับเด่นๆก็คือ เด่นห้า วิ่งสอง อย่าลืมนะครับเข้านะครับ เข้าเกือบทุกงวดนะครับสองตัวเนี่ย เลขวิ่งและเลขเด่นไม่ไม่ไม่เด่นเข้าก็วิ่งเข้านะครับ แล้วก็ผมก็มีแถมให้รวมอีกสามสูตรนะครับที่ผมคำนวณไว้แล้วนะครับ ที่หลักๆที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือผมคำนวณผมทำไว้สี่สูตรนะครับแต่สูตรนี้จะเข้าบ่อยที่สุดนะครับ แล้วก็เอาอีกสามสูตรไปนะครับ ที่คำนวณไว้แล้วนะครับ ก็จะมี ห้า เก้า เก้า ห้า หก สาม สามหก เก้า สอง สอง เก้า ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่จะประมาณเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนะครับ ถ้าไปกลับก็ประมาณสิบตัวนะครับ เด่นห้าวิ่งสองอย่าลืมนะครับ นี่คือเป็นการแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ